เกิดขึ้น มิจฉาชีพโทรมาตอน สิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงสามสิบนาทีค่ะ คุณแม่โอนไปตอนบ่ายโมงห้าสิบสามนาที ยอดแรก ยอดที่สองบ่ายโมงห้าสิบสี่นาที แล้วเงินก็หมดละ เขาก็ไปไปกำกับให้ไปขายกองทุนขายอะไรก็แล้วแต่ที่แบงก์อีกยอดหนึ่งก็คือ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีก็คือสี่โมงเย็น สี่โมงเย็นเสร็จปุ๊บแล้วก็บอกบอกว่าคุณจะต้องกลับบ้านภายในหกโมงเย็นเพื่อไปรายงานตัว หากไม่รายงานตัวเราจะมีเจ้าหน้าที่ไปจับคุณที่บ้าน แล้วก็ให้ คือคือทำทุกอย่างข่มขู่หมดอะค่ะ แล้วก็ในคลิปเสียงก็คือมีเสียงวอเสียงอะไรทำเหมือนเป็นตำรวจทุกอย่างพอดีเลยค่ะ
โชว์เลยได้ไหมคะ
นี่ค่ะ แสดงให้ดูเลยค่ะ โทรมานะคะ ตื่นหรือยังครับคุณพี่ จะมีการพูดคุยเล็กน้อยครับ คุณพี่ตอนนี้หากว่างแล้วติดต่อเข้ามาหน่อย แล้วก็ missed call เข้ามา เรา video call หาเขาเลยไหมคะ
เออ เออ อันนี้คือเครื่องของคุณแม่ใช่ไหม
เครื่องของคุณแม่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ จะ
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
อยู่บ้านค่ะ
เดี๋ยวรอหน้าเข้ากล้องด้วยครับ ฮัลโหลครับ
ค่ะ
เอาหน้าเข้ากล้องด้วยครับคุณเพชร
ค่ะ ให้ทำอะไรนะคะ
อ่าทางที่ไม่ค่อยได้ยินครับ
คะ ให้ทำอะไรคะ วางไปแล้วค่ะ เห็นวิธีการของเขาไหมคะ เอาว่ามีออกกล้องออกไปจากกล้องได้แล้ว เดี๋ยวมิจฉาชีพเห็นอีก เนี่ยค่ะ เขาก็จะใช้โทนเสียงประมาณอย่างเงี้ย แล้วก็เนี่ยขนาดให้สัมภาษณ์อยู่อ่ะ เขาก็ยังอย่างเงี้ยพยายามจะ missed call เข้ามาอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็ ก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องจัดการยังไง พี่ๆคิดเห็นว่าควรจะรับโทรศัพท์ต่อไปเรื่อยๆไหมคะ หรือว่าคุยกับเขาเรื่อยๆจนกว่าเขาจะยอมโผล่หน้ามา ซึ่งเมื่อเช้านี้ค่ะ พอเขาโทรมาอย่างนี้ปุ๊บอะเขาไม่ได้เห็นหน้านะ จะเป็นโลโก้ของเขาเฉยๆอะค่ะ
มันมีช่วงที่เขาให้เห็นหน้าตัวเองไหมคะ
อ่าที่ให้เห็นหน้าเป็นตำรวจหญิงอะค่ะ
อ่าอ่าแล้วเรามีการแบบแคปไว้ไหม
อันนี้เราไม่อ่าคุณแม่อัดเสียงไว้อะค่ะ
อ่า
แต่ว่าเราเราไม่ได้เห็นอันนี้คือจากการสอบปากคำคุณแม่
มันแค้นเนาะที่แบบ
มีใช่ไหม
มามี can I have your phone?
เนียนเนาะ
ก็คือมาเป็นเอกสาร
แสดงว่าเขาต้องสืบข้อมูล
เออมันมันมีใบแบบแจ้งความอะไรอย่างงี้ไหมที่เขาส่งมา
มามี ขอหน้าหน่อยที่อย่างเงี้ยเข้ายากเชียว
อ๋อ
Left the chat แล้วจ้า
อ่า
แสดงว่าเขารู้แล้ว
รู้ตัวแล้วหรือเปล่า
เฮ้ยจะรู้แล้วไง เมื่อกี้ไลฟ์สดอยู่หรือเปล่าอ่ะ
โหด
ไลฟ์ค่ะ คนดูเยอะมาก
จบแล้วพี่ได
พี่แดดขอกล้องนี้หน่อยค่ะ
จบแล้วแหละไม่สามารถตามล่าหาเขาได้แล้ว
พี่แดดกล้องนี้หน่อยค่ะ
เพราะเธอเหรอทำไมมิจฉาชีพรู้ตัวเหรอฉันอุตส่าห์ตามตัวเขาตั้งนาน
ไม่ใช่
เตือนอยู่ ไม่งั้นไม่พูดหรอกไม่งั้นกลับบ้านนอนแล้วปวดหัว เนี่ยแล้วแม่ก็ส่งส่งให้เขาดูหมดเลยแป๊บนึงนะ
พี่ใหญ่แคปไว้ก่อนไหมกลัวมันจะหาย
เออเออพี่แคป
แคปแคปไว้ก่อนไหมคะ
พี่ไดยื่นให้กล้องดูหน่อย ให้ดูให้กล้องดูให้กล้องดู
มันมันเล็บไปแล้วอ่ะพี่
แป๊บนึงนะ
มันเล็บไปแล้วอ่ะพี่ แต่ถ้าแคปไว้อยู่มันจะเจอ
ยังแชทมันยังอยู่ปะ
สักครู่ค่ะ
ปิดบัญชีก่อน
ไม่ใช่บัญชีจริง
อ๋อ
มันเอาชื่อแม่อะไรจ๊ะ
แค่เอาชื่อแม่ไปแปะบนบัญชี
อ่า
นี่คือชื่อแม่ เห็นไหม
โอ้โห
ทำเนียนด้วย
โอ้โห
เดี๋ยวเรา AirDrop ให้ทุกคนเลย
อ่าได้ได้โอเคได้
เลอ
มา
คือ
จบเลยจ้าพี่สาว
เขาก็คือเอา book bank แบบนี้มา
เออ
เธอมิจฉาชีพอ่ะเขาดูไลฟ์สดเธอแน่ๆเลยอ่ะเขา left chat เลยอ่ะ
ยังไงก็ต้อง เออ ผมมันลายมากโอ้
แชร์ค่ะ เปิด AirDrop ค่ะ
อาจจะเบียร์รับไปเออ
โดนัท
นี่ค่ะ
น้ำฝน
น้ำฝน
โยกุ นุจิกา iPhone Pro Max มะขาม iPhone อ่ะทุกคน รวมจบ
สรุปไม่ใช่ชีพอยู่ในนี้
แรง
iPhone สุพัชลา คุณชายน้อย
ชายน้อยค่ะ
เตชิน หมูนิก
เตชินหมูนิก มี
iPhone Pro Max น้องหมวย
น้องหมวยมี
เดนโซ
เดนโซมีค่ะ
โอ้มาค่ะ
มาค่ะ ตกลงว่าเป็นมิจฉาชีพ ที่เหลือไปส่งต่อกันเองนะ
โอเค
อ่ะเธอเห็นแล้วมันเหมือนไหมเนียนไหม
โอ้มาทางสมุดเลยจ้ะ ไม่ก็
ขอบคุณคุณแม่ที่อนุญาตให้ลูก
ขอบคุณคุณแม่ ต้องตึง
มิจฉาชีพแหมที่อย่างเงี้ยปิดเร็วเลย
เออ อ่ะ พี่ไดจ่ามิจฉาชีพปิดบัญชีปิด
มิจฉาชีพค่ะ left chat ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามีสื่อมวลชนไลฟ์สดอยู่ในเวลาเดียวกันนะคะแต่ว่าอยากจะบอกมิจฉาชีพว่า เวลาที่จะบอกมิจฉาชีพแล้วก็บอกทุกคนที่ดูอยู่ด้วยเวลาตำรวจจะจับอะค่ะเขาไม่โทรมาแจ้งว่าจะจับเขามาจับเลยเพราะฉะนั้นมิจฉาชีพคนไหนจะมาจับฉันหรือจับแม่ฉันมาตามจับที่งานจ้ะ
เออ
อย่ามาทำเป็นโทรมาแล้วบอกว่าจะมาจับ ฉันอยู่งานอีเวนต์เกือบทุกวันจ้ะเพราะฉันงานแน่น นะจ๊ะอยากดูดเอาเงินแม่ฉันไปเอาไปเลยเดี๋ยวฉัน refill ได้แต่อย่าทำแบบนี้อีก เอาเงินไปได้อะค่ะแต่บาปกรรมตามเราไปตลอดทั้งชีวิตชาตินี้ชาติหน้าทุกชาติที่เกิดมานะคะแค่นี้แหละไปแล้วไปจับ
โอเค ขอบคุณพี่ไดค่ะ พี่โด พี่โดยัง
งานวันแม่เนาะ
โอเคทุกคนจบพี่ได
พี่ไดกับคุณแม่เขาขอขอตรงนี้น่ะข้างบนนะครับ
พี่โด
พี่ไดคุณแม่ก้อนนี้นะ
โดนัท
ขอบคุณครับ
แม่โด ตอนนี้
ขอบคุณทุกคนนะคะฝากด้วยนะขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่โดนัทพร้อมแล้วค่ะ
มันมีแชทต่อหน้าต่อตา
ไม่เป็นไรหรอกแม่ถือซะว่าทำบุญทำทานให้มัน ก็คือแม่นอนให้สบายใจใช่ไหมอ่ะให้แม่นั่งสิให้แม่นั่ง
อ่ะลูกเครียด
แม่บอกว่า ไม่ค่อยสบายตัว
คะ
อันนี้คือเครื่องของคุณ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
อยู่บ้านค่ะ
เราหน้าเข้ากล้องด้วยครับ ฮัลโหลครับ
ค่ะ
หน้าเข้ากล้องด้วยครับคุณเพชร
ค่ะให้ทำอะไรนะคะ
อ่าตอนนี้ไม่ค่อยได้ยินครับ
คะ ให้ทำอะไรคะ วางไปแล้วค่ะ เห็นวิธีการของเขาไหมคะเอาว่ามีออกกล้องออกไปจากกล้องได้แล้วเดี๋ยว มิจฉาชีพเห็นอีก เนี่ยค่ะเขาก็จะใช้โทนเสียงประมาณอย่างเงี้ย แล้วก็เนี่ยขนาดให้สัมภาษณ์อยู่อ่ะ เขาก็ยังอย่างเงี้ยพยายามจะ missed call เข้ามาอยู่ตลอดเวลาค่ะก็ ก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องจัดการยังไงพี่ๆคิดเห็นว่าควรจะรับโทรศัพท์ต่อไปเรื่อยๆไหมคะหรือว่าคุยกับเขาเรื่อยๆจนกว่าเขาจะยอมโผล่หน้ามาซึ่งเมื่อเช้านี้ค่ะพอเขาโทรมาอย่างนี้ปุ๊บอะเขาไม่ได้เห็นหน้านะจะเป็นโลโก้ของเขาเฉยๆ
มันมีช่วงที่เขาให้เห็นหน้าของตัวเองไหมคะ
อ่าที่ให้เห็นหน้าเป็นตำรวจหญิงอะค่ะ
อ่าแล้วเรามีการแบบแคป
อันนี้เราไม่อ่าคุณแม่อัดเสียงไว้ค่ะ
อ่า
แต่ว่าเราเราไม่ได้เห็นอันนี้คือจากการสอบปากคำคุณแม่
มันแค้นเนาะพี่เรา
เราแค้นไหมใช่ไหม เอ่อแค้นไหมถ้าจะบอกว่าไม่แค้นก็คงโกหกอะค่ะเพราะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยอะไรวะ ทำงานขนาดนี้เลยเหรอ เอ่อ แต่ความแค้นมันก็ต้องก็ต้องสงบลง เพราะว่าถ้าเรามัวแต่แค้นอะแล้วเราไม่ไปช่วยกันป่าวประกาศแล้วสื่อสารต่ออะค่ะ เชื่อว่าทุกชั่วโมงมีคนโดนอะค่ะ ก็ไม่อยากให้มีคนโดนแล้ว เอาไงกับมันดี
จัดการ
จัดการมันให้หน่อยได้ไหมคะ
อันนี้เรามีการโทรแจ้งอะไรเรียบร้อย
โทรแจ้งหนึ่งสี่สี่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ไป ลงบันทึก